สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันนะครับกับเจ้า Nmax นะครับ155 นะครับผมคันนี้นะครับ ผมได้ลงไปคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับราคาคันนี้เราขายอยู่ที่ 65,000 นะครับผม คันนี้เป็นปี 2020 นะครับเดี๋ยวเรามาดูโดยรอบของรถกันนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นรอยนะครับอันนี้ก็คือล้างออกนะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผม นี่นะฮะสภาพยางนะครับโดยทั่วไปรถไม่เคยมีล้มนะครับไม่เคยมีชนนะครับ สภาพยางโดยทั่วไปนะครับผมนี่นะฮะ สภาพรอบๆรถเลยนะครับผม ก็ไม่ได้แต่งอะไรนะครับ คันนี้เดิมๆนะฮะไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ก็ใช้งานน้อยมากนะครับผมเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันครับว่าคันนี้เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันครับ นะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 3,861 กิโลนะครับผมอันนี้คือเสียงเครื่องยนต์นะครับผม นิ่งมากนะครับ ก็คันนี้นะครับ ตั้งราคาไว้อยู่ที่ 65,000 นะครับผมถ้าสนใจทักเข้ามาได้นะครับที่ 0932695656 นะครับสวัสดีครับ